สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ วันนี้ผมมาเจาะสเปครถนะครับในคลิปก่อนเรารวมมิตรไปแล้วนะครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันที่น่าสนใจตกแต่งภายในเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบหรูดูดีแน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้เลยขอแนะนำคันนี้เลยครับ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับไมล์แสนเจ็ดเท่านั้นเองนะครับเป็นรถหน่วยงานเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณหกสิบโลเท่านั้นเองเช็คระยะเป๊ะๆเลย หนึ่งหมื่น โลดูแลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับป้ายแดงออกห้างคันนี้ล้านสองแน่นอนครับวันนี้ราคาค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับลูกค้าตอนนี้ใครอยากฟรีดาวน์นะครับขอเครดิตดีรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับต้องซื้อรถกับวินรถตู้ครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับเส้นสายรายละเอียดคันนี้น่าสนใจแค่ไหนแตกต่างจากคันอื่นอย่างไรไปกันเลยครับคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับข้อสังเกตนะครับแวบแรกภายนอกคล้ายๆกันนะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนเจ็ดก็จริงนะครับติดล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นล้อแม็กนะฮะสวยๆเลยขอบสิบห้านะครับหน้าตานี่เลยฮะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีโฉมกันดั้ม Minor Change นะครับกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นสวยๆไฟหน้า multi-reflector ไม่แตกไม่ร้าวขาวใสอยู่ในสภาพสมบูรณ์ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับคมๆตรงๆฝากระโปรงเนี่ยเห็นไหมฮะนะครับจากกระจังหน้าขึ้นมาตรงฝากระโปรงสวยเดิมแบบนี้เลยนี่เลยครับ นะครับลักษณะของตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีฮะเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายครับ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถ กับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินรถตู้ประจำอยู่ที่เพชรยนต์นะครับเปิดมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีฮะเรามันเรารับประกันโครงสร้างเลยนะครับยินดีซื้อคืนเต็มราคาหากเจอชนหนักพลิกคว่ำมาเอาแบบนี้เลยครับซื้อแบบสบายใจนะครับลูกค้าต่างจังหวัดหลายท่านไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับมั่นใจได้แบบนี้เลย นะฮะซื้อเอาไปไม่ต้องลุ้นครับเอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆตรงๆคมๆนะครับล้อแม็กขอบสิบห้า สี่ล้อเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนี่นะฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมพาไล่เรียงกันไปดูนะครับตรงนี้บริเวณด้านข้างนะครับนี่ฮะตัวสปอร์ตเมดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่เลย นะครับเรียงตัวสวยๆยาวๆไป นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สงสัยนะครับว่าเออรถเราจะดูยังไงดูง่ายๆนี่เลยฮะตัวบริเวณรางน้ำนะครับรางน้ำรางน้ำด้านบน นะฮะเราก็จะมองสังเกตเห็นนะคะนี่ฮะสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับไล่เรียงกันมานี่เลยฮะ นะครับตรงนี้เป็นเม็ดอาร์คสีนะครับตรงบริเวณ body นะครับไม่ใช่สีหยดสีเยิ้มนะฮะ นี่เลยฮะเดิมๆโรงงานต้องเป็นแบบนี้ชัดเจน นะครับผมรีวิวให้ดูแบบนี้ฮะ ด้วยความจริงใจนะครับรถสวยเดิมจะดูง่ายนะครับกระจกต้องเดิมแท้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยเดี๋ยวผมพาดูนะครับบริเวณภายในนะครับเปิดออกมาตรงนี้นี่เลยนะครับด้านข้างคันนี้ติดม่านให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดม่านให้เรียบร้อยแล้ว วัสดุบุข้างต่างๆนะครับบริเวณขอบประตูสวยเดิม นะครับสปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆคันนี้นะฮะตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วพิเศษกว่าคันอื่นแน่นอนครับติดลำโพง tweeter มีมาให้ด้วยนะครับซอกหน้าซอกในสวยเดิมเลยนี่ฮะ นะครับบริเวณน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขสวยเดิมเลยบริเวณขอบประตู สวยเดิมนะครับไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดไล่เรียงกันมาบริเวณหูกรอนด้านข้างนี่ฮะสวยเดิม นะครับตรงสปอร์ตเมนอาร์คตรงนี้ สองจุด นะครับชัดเจนแบบนี้ นะฮะ คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆนะครับจะสังเกตนะครับบริเวณ เนี่ยฮะ tag service นะครับของศูนย์โตโยต้ายังอยู่เลย service ยังไงนะครับก็ไปกันอย่างนั้นเลยแบบนี้นี่คือรถหน่วยงานรถศูนย์นะครับดูง่ายสังเกตง่ายนะครับข้อดีอ่ะเปิดออกมาตรงนี้ นี่ฮะด้านในนะครับเครื่องยนต์สวยเดิม นะ marking ต่างๆนะครับอยู่ครบๆเหมือนเดิมแผ่น plate ชัดเจนนี่แผ่น plate นะครับผลิตเดือน กุมภาปีสิบเจ็ดต้นปีสิบเจ็ดนะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้ได้เป็นเบาะ หนัง นะครับตัวใหญ่เลยทรง captain seat เลยแบบนี้นะฮะสีเทาดำสวยมาก นะครับนานๆเข้ามาทีครับด้านบนก็ตกแต่งดีไซน์ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพิ่มเติมเรียกว่าเรียบหรู ต้องว่ากันอย่างนี้นะครับชุดนะครับบริเวณควบคุมไฟต่างๆนะครับบริเวณในเก๋ง นะฮะสวยมากเลย โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไปแล้วนะครับลองมาดูภายใน นี่เลยฮะ คันนี้ นะครับด้านหลังแปดที่นั่งเบาะ captain seat ตัวใหญ่นี่ฮะอันนี้ตัวใหญ่พิเศษเลยนะครับคู่หน้าจะใหญ่กว่าชุดหลัง นะครับนี่เลย โอ้โหคันนี้สวยมากนะครับด้านบนนี่ฮะ นะครับบุด้วยเป็นลายไม้นะครับเป็นลายไม้สวยมากเลยแต่งแบบเรียบหรู นะฮะด้านหลังได้เป็นแอร์แบบไมโครบัสมาให้เรียบร้อยแล้วติดม่านรอบคันเลยครับคันนี้โอ้โห สวยมาก นะครับนี่ฮะไฟได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยเลย นะครับแอร์ทุกตัวนะครับแอร์ไมโครบัสทุกตัว นี่ฮะ สภาพรถนะครับตกแต่งดีมากๆเลย นะครับไล่เรียงไปจนถึงด้านหน้า นะครับความปลอดภัยถังดับเพลิงมีให้วัสดุบุข้างนะครับบุข้างเรียบร้อยแล้วสวยๆเลยแบบนี้นะครับช่องต่อ power outlet มีให้ด้วย ตรงนี้ก็ได้เป็นนะครับเคาน์เตอร์บาร์วางเท้าวางของต่างๆได้ครบครัน นะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับนี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับน็อตเนี่ยฮะตัวบริเวณหูกรอนนะครับไม่มีแงะแกะเกา นะครับสปอร์ตเมนอาร์คเนี่ยฮะไล่เรียงกันมา สวยๆแบบนี้ นะฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับ สวยเดิมนี่เลย นะครับผมพาดูนะฮะโดยละเอียดนะครับ แบบนี้ ลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่สะดวกเข้ามาดูรถเนี่ย นะครับ ดูคลิปผมจบนะ มั่นใจได้เลยนะครับ พื้นปูเรียบร้อยแล้ว ปูเป็นผ้ายางนะครับ เรียบร้อยเลย เบาะสวยมากนั่งสบายครับ ด้านหลังแปดที่นั่งเหมาะกับใครฮะเหมาะกับครอบครัว หรือว่าจะเอาไปทำทัวร์ต่างๆ ก็ได้ สบายเลยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองสูงสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับหรือถ้าใครมีเงินดาวน์ค่างวดก็ลดลง นะครับผมชอบมากคันนี้นะครับด้วยการแต่งสไตล์นะครับเรียกว่าไม่หวือหวา แต่งพองามสวยงามนะครับ เรียบหรู ชุดลำโพงมีให้ครบเลย นะครับซ้ายขวาหน้าหลังครบเลย โอ้โหคันนี้ นี่ฮะผมภูมิใจนำเสนอเลยครับ เพราะว่าแตกต่างเป็นรถหน่วยงานที่แตกต่างจากคันอื่นๆนะครับคันนี้ตกแต่งดีมากๆ สวยมากเลยครับนี่ฮะ นะครับไล่เรียงกันมานะครับบริเวณด้านข้าง ผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยเดิมหมดเลยนะครับล้อด้านหลังหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับล้อแม็กขอบ สิบห้า ถัดมาด้านหลังเนี่ยครับท้ายเดิมๆครับท้ายเดิมๆนะครับไฟท้ายเป็นแบบ two-tone นะครับได้เป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย นะฮะกระจกช่วยมองหลังที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกตรงที่สามอยู่ครบๆเหมือนเดิม นะครับเปิดออกมาด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้คันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์ถอยนี่เลยเบาะหลังนะครับตรงนี้ก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้นะครับวางถุงก๊อฟวางกระเป๋าและเกจต่างๆได้เลย นะฮะสวยครบจบคุ้มด้านข้างตรงนี้นะครับตรงสะโพกท้ายก็สปอร์ตเมทอาร์คเนี่ยฮะบริเวณสะโพกท้ายเรียงตัวขึ้นมาเป็นจุดสวยๆนะครับแบบที่ผมรีวิวทุกคันให้ดู นะครับคันนี้สวยมาก สภาพดีตกแต่งดีด้านบนเป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้ว นี่เลยฮะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอาไปใช้กันครับคันนี้คุ้มค่ามากๆเดินทางกับครอบครัวทำทัวร์ก็ได้ นี่ฮะสบายเลยนะครับเลขทะเบียนสวยด้วยแปดเก้าสามเก้าคันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนใครหารถสวยนะครับรถตู้สวยหน่วยงานเช็คระยะศูนย์นะครับต้องคันนี้เท่านั้นฮะรับประกันความคุ้มค่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะครับว่าน่าใช้แค่ไหนมาเลยฮะบริเวณคนขับนะครับเปิดออกมาตรงนี้นี่เลยนะครับด้านข้างนะฮะได้เป็นติดม่านให้เรียบร้อยกระจกเดิมแท้แน่นอน นะครับลำโพง tweeter มีให้ครับ นะฮะกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบาน central lock ล็อกกระจกมีให้นะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆอยู่ครบๆเลยซอกหน้านะครับสวยเดิมนี่นะครับซอกหน้าเดิมๆไล่เรียงกันมานะครับขอบประตูไม่มีพ่นสีสาดทับนะ สวยเดิมเลยครับเนี่ยฮะบริเวณหูกลอนสวยเดิม นะครับตรงนี้ นี่ฮะตรงบริเวณสปอร์ตเพชรอาร์คนะครับ ยังอยู่สติ๊กเกอร์ไม่มีแงะแกะเก่า เบาะนะครับได้เป็นเบาะปรับแบบ manual นะครับแต่ได้เป็นหนังเรียบร้อยตัวใหญ่นั่งสบายครับ เป็นเบาะสีเทาดำนะครับ สวยมาก นะครับคันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดเท่านั้นเองวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ โลนะครับกุญแจมาตรฐานก้านไขพวงมาลัยนะครับได้เป็น standard เดิมโรงงานเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะฮะหน้าจอ touch screen กล้องถอยแอร์ manual นะครับแล้วก็เกียร์ manual ห้า speed นี่นะฮะเบรกมือมาตรฐานก้านดึงทั่วไป นะครับ power outlet ต่างๆ มีให้ด้านล่าง ข้อสังเกตนะครับ ข้อดีคือคันนี้เนี่ย ตกแต่งมาให้แล้วเรียบหรูส่วนตัวผมชอบมากฮะนี่ฮะ ใครหารถ วี ไอ พี นะครับ เอาไว้ใช้ในครอบครัวราคาประหยัดนะ เจ็ดแสน กว่า จริงๆ ราคานี้ถ้าเราจะไปซื้อรถ พี พี วี นะครับ รถ เจ็ด ที่นั่งเนี่ย ก็ยังนั่งได้ไม่เต็มอัตรานะ แต่สำหรับลูกค้านะครับ บ้านไหน สิบ คนขึ้นไปนี่เลย จัดคันนี้ผมว่าคุ้มมาก เอาไปใช้เลยครับ เจ็ดแสน กว่าบาท ฟรีดาวน์ได้ด้วยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ใครสนใจทักด่วนโทรด่วนเบอร์โทรด้านล่างเลยฮะ ศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้า นะครับ โทรมาตอนนี้ได้เลย เดี๋ยวไปดูชุดหน้ากันต่อเลยครับ บริเวณชุดหน้านะครับ อยู่ในสภาพสวยเดิมแน่นอนนะครับ ตรวจเช็คระยะเป๊ะไล่เรียงกันมาตั้งแต่นี่ฮะ บริเวณชุดแม่ปั๊มเบรกต่างๆนะครับ ซีลท่อยางต่างๆ ไม่มีกรอบไม่มีแตกอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตรงบริเวณสปอร์ตเมดอาร์คนี่ฮะเรียงตัวสวยๆเลยนะครับ น็อตไม่ขันไม่ไขซอกในนี่ฮะสวยเดิม แบบนี้นะครับ สวยเดิมโรงงานเลยน็อตนี่ฮะฝากระโปรง ไม่ขันไม่ไขเลยครับ สวยเดิมแบบนี้ไล่เรียงกันมาด้านบนนะครับนี่ฮะปั๊มโตโยต้าชัดเจน นะครับ นี่คือฝากระโปรงเดิมแท้ครับนี่ฮะตรงบริเวณสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับครบๆน็อตไม่ขันไม่ไขบริเวณฝากระโปรง นะครับไล่เรียงกันมานะครับ ซอกในซอกหน้านี่นะฮะ นี่ครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลย เห็นไหมฮะสปอยเมดอาร์คสองจุดเรียงตัวสวยๆนะครับซีลซิลิโคนด้านในสวยมาก นี่ฮะไฟท้ายเอ่อไฟหน้านะครับแท้ไทยโคอิโตะ ชัดเจนเดิมโรงงาน สติ๊กเกอร์มอกบริเวณ body นะครับตัวถังไม่มีชนแน่นอนนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับนี่ฮะอุปกรณ์ส่วนควบ marking ต่างๆนะครับอยู่ครบๆเลย ตัว marking ต่างๆนะครับอยู่ครบๆแบบนี้นะครับชุดอินเตอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้คันหน้าสวยเดิม นะฮะคันหน้าสวยเดิมแบบนี้ นะคันนี้มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับความคุ้มค่าความเดิม สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานนะครับภายในแต่ง วี ไอ พี เรียบร้อยแล้ว นานๆเข้ามาทีหายากมากคันนี้ แนะนำเลยครับ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนเจ็ดเท่านั้นเองครับวิ่งวันหนึ่งประมาณ หกสิบ โลเท่านั้นเอง นะครับรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์มั่นใจได้แบบนี้นะครับค่าตัวนะฮะป้ายแดงออกห้างล้านสองวันนี้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้า นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับต้องซื้อรถกับวินรถตู้ครับคุณจะได้แต่รถตู้สภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วินรถตู้ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ